สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมได้นำบทความของคุณมาเซชิโอชิอินะครับมาพูดคุยกันนะครับเขาบอกว่าเคล็ดลับที่ทำให้ไม่ล้มเลิกกลางคันเนี่ยนะครับก็คือวาดภาพตัวเราในแบบที่เราอยากเป็นให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ขยายความปรารถนาให้ได้มากที่สุดนะครับเขาบอกว่าศัตรูตัวฉกาจของการสร้างกิจวัตรเนี่ยนะครับก็คือการล้มเลิกกลางคันนะครับถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นจากการทำกิจวัตรเล็กๆก็ตามนะครับแต่พอทำไปสักระยะเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่ายุ่งยากเบื่อหน่ายหรือว่าเกลียดที่จะต้องทำอะไรเรื่องเดิมๆนะครับเวลาตั้งใจจะสร้างกิจวัตรเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยย่อมเคยเจอประสบการณ์แบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเราจำเป็นต้องประยุกต์หรือว่าเพิ่มเคล็ดลับนะครับเพื่อช่วยให้ไม่ล้มเลิกการทำกิจวัตรนั้นไปดื้อๆนะครับคุณมาซาชิโอชิอินะครับเขาบอกว่าเขาแนะนำเคล็ดลับเหล่านี้ให้กับทุกคนนะครับเคล็ดลับที่จะช่วยให้ไม่ล้มเลิกกลางคันอย่างแรกเนี่ยก็คือวาดภาพตัวเองในแบบที่อยากเป็นให้ชัดเจนนะครับอย่างเช่นนะครับถ้าเราอยากลดน้ำหนักแทนที่จะคิดแค่อยากผอมนะครับให้เราจินตนาการให้ชัดเจนนะครับว่าถ้าเราผอมแล้วเนี่ยนะครับเราอยากเห็นตัวเองเป็นแบบไหนนะครับอย่างเช่นนะครับอยากเป็นคนที่เหมาะสมกับเดรสแบรนด์ที่ชอบนะครับก็คือชอบใส่เดรสเนี่ยนะฮะอยากเป็นคนที่กล้าสวมชุดว่ายน้ำเวลาไปทะเลกับแฟนโดยไม่อายใครนะครับอยากให้ลูกภูมิใจแล้วก็พูดว่าแม่เรายังสาวแล้วก็สวยด้วยนะครับซึ่งเราเนี่ยนะครับต้องวาดภาพอย่างเป็นรูปธรรมแบบนี้นะครับถึงจะเห็นถึงเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับและหากว่าเราวาดภาพตัวเองตอนทำตามเป้าหมายสำเร็จเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับมันเนี่ยจะช่วยเพิ่มแรงฮึดให้กับตัวเองได้นะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยนะครับจะส่งผลให้เกิดความนับถือตัวเองนะครับว่าฉันต้องทำได้แล้วล้มเลิกกลางคันได้ยากนะครับและนี่ก็คือพลังของการวาดภาพในอุดมคตินะครับซึ่งหากทุกท่านเข้าใจโครงสร้างการทำงานของสมองเนี่ยนะครับเราจะรู้นะครับว่าการวาดภาพในอุดมคตินะครับมีพลังมากแค่ไหนครับสมองของมนุษย์เนี่ยนะครับแบ่งออกเป็นซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวานะครับเวลาที่สมองซีกซ้ายคิดอย่างมีเหตุผลเนี่ยโดยใช้หลักการวิเคราะห์จะเกิดกลไกนะครับก็คือคิดถึงอดีตส่วนเวลาที่สมองซีกขวาเนี่ยนะครับวาดภาพในอุดมคติโดยใช้ความรู้สึกเนี่ยจะเกิดกลไกการคิดถึงอนาคตครับซึ่งถ้าหากเรานะครับไม่ใช้สมองซีกขวาวาดภาพอนาคตเลยเนี่ยมนุษย์เนี่ยนะครับจะถูกชักใยโดยความทรงจำในอดีตนะครับซึ่งอยู่ในสมองซีกซ้ายนั่นเองครับซึ่งข่าวร้ายเนี่ยก็คือสมองของมนุษย์นะครับมีความสามารถในการจดจำที่ดีมากนะครับแล้วก็มันเนี่ยมักจดจำแต่เรื่องที่เคยทำไม่ได้ในอดีตไว้อย่างแม่นยำครับดังนั้นเนี่ยนะครับต่อให้เราพยายามจะทำกิจวัตรอะไรบางอย่างนะครับความทรงจำในสมองซีกซ้ายเนี่ยจะคอยขัดนะครับว่าเคยพยายามมากขนาดนั้นเนี่ยยังทำไม่ได้เลยนะครับหรือว่าครั้งนี้เนี่ยก็คงไม่ได้เรื่องเหมือนเคยนะครับซึ่งสิ่งเดียวนะครับที่จะช่วยต่อต้านความคิดแง่ลบแบบนี้เนี่ยก็คือการใช้สมองซีกขวาวาดภาพในอนาคตให้ชัดเจนนั่นเองครับซึ่งการวาดภาพแล้วก็ตั้งเป้าหมายอย่างแรงกล้านะครับอย่างเช่นนะครับฉันต้องเป็นแบบนี้ให้ได้นะครับจะทำให้เราเนี่ยไม่ถูกขัดขวางโดยความทรงจำในอดีตครับซึ่งอยู่ในสมองซีกซ้ายนั่นเองครับและเกิดพลังที่เชื่อมั่นถึงตัวเองในอนาคตครับซึ่งตัวเราในแบบที่อยากเป็นเนี่ยนะครับถือเป็นความปรารถนาครับยิ่งฝันใหญ่มากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยอดทนต่อความยากลำบากได้มากเท่านั้นนะครับอย่างเช่นนะครับนักกีฬาที่ใฝ่ฝันว่าจะคว้าอันดับหนึ่งใน โอลิมปิกเกมให้ได้นะครับจะมีแรงอดทนต่อการฝึกซ้อมที่เข้มงวดนะครับแต่ถ้าหากเป็นนักกีฬาที่มีความฝันเล็กๆว่าแค่เอาชนะรอบคัดเลือกตัวแทนได้สักครั้งก็ดีใจแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยย่อมคิดว่าแค่ชนะครั้งเดียวก็พอแล้วนะครับจะซ้อมหนักไปทำไมจึงอดทนต่อการฝึกซ้อมที่เข้มงวดไม่ไหวนะครับซึ่งพูดง่ายๆเนี่ยก็คือปริมาณความปรารถนาเท่ากับปริมาณของความอดทนนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญเวลาวาดภาพตัวเองในแบบที่อยากเป็นเนี่ยนะครับก็คือต้องวาดภาพในอุดมคติให้ยิ่งใหญ่เข้าไว้นะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยไม่ควรจำกัดความฝันของตัวเองนะครับว่าวันนี้เราเป็นแบบนี้ถึงเปลี่ยนตัวเองได้ก็คงไม่เท่าไหร่หรอกนะครับความปรารถนาของเราเนี่ยจะยิ่งเล็กลงทำให้ปริมาณความอดทนลดลงตามไปด้วยนะครับให้ทุกท่านนะครับเริ่มจากการวาดภาพตัวเองในแบบที่อยากเป็นให้ชัดเจนในหัวก่อนนะครับแล้วก็ขยายความปรารถนานั้นให้มากที่สุดนะครับเพื่อให้เราเนี่ยไม่ล้มเลิกกลางคันครับให้ทุกท่านเนี่ยลองทำแบบนี้ดูนะครับและสุดท้ายนะครับวาดภาพตัวเราในแบบที่อยากเป็นครับให้เป็นรูปธรรมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ The Rich Man เนี่ยขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ